กำลังจะเดินทางไป cappadocia นะคะ
โอ้เยอะมาก เยอะแบบ
เลิศมาก เขามาทำอะไรที่นี่เหรอคะเนี่ยโอ้ยดูอันนี้เขาทำลูกเกดแน่เลยอะ ทุกคนเราบินมาจนถึงเอ่อ nevsehir แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบิน nevsehir เรากำลังจะเดินทางไป cappadocia นะคะ วันนี้เราพักกันที่อูจิซานะคะเอ่อเจจองรถไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะมา รับกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นรถตู้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่าบริการดีไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไปกันเลย นี่นะคะเราจองรถมารับ ไปโรงแรมนะคะ เดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร เราก็จองเพราะว่ากระเป๋าเราเยอะนะ เราจองเป็นรถตู้แบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นของลักษณะ private นะ นั่งสามคนนะคะ แล้วก็กระเป๋า คือจริงๆรถคันนี้ค่ะ นั่งได้เจ็ดคน กระเป๋าได้เจ็ดใบ เรามีกระเป๋าห้าใบ แล้วก็นั่งสามคนนะคะ ไป ขึ้นกัน นี่ก็จะมีฮามัมด้วย เวอร์วังอลังการมาก ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง มีห้อง มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเรามาอยู่กันที่ cappadocia แล้วค่ะ เมืองถ้ำเมืองหินเมืองลับแลเมืองใดก็ตามนะ ที่สำคัญคือทุกคนรู้จักกันในนามเมืองบอลลูนเนาะในตุรกีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนิดๆนะคะ ลมก็แรงอยู่ประมาณนึงนะเนี่ยหนาวมากเลย ตอนนี้อุณหภูมิประมาณสามองศานะคะ ตอนเช้าที่ cappadocia นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้เป็นเริ่มกลางเดือนตุลาคมแล้ว เราตื่นเช้ากันมานะคะ ก็มาเล็งๆว่าเอ้ยวันนี้บอลลูนจะขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันหลายคืนนะคะ ประมาณสี่คืน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือถ้าเกิดลมแรงเนาะ บอลลูนก็จะไม่ขึ้นนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาถึง cappadocia นะ ก็ โชคดีมากๆเลย เราได้โรงแรมที่ ที่เหมือนกับว่าเป็นวิว เป็นวิวที่เขาจะขึ้นบอลลูนกันนะคะ เราเห็นตั้งแต่ process เขาแบบ ขึ้นทำบอลลูน เขาเรียกว่าอะไร เตรียมบอลลูนเพื่อที่จะขึ้นกันนะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะคะ นี่ ให้ดู <laughs> นี่เห็นไหมทุกคน นี่คือลอยแล้วนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตรงพื้นๆนั่นไหม พื้นๆข้างล่างอ่ะ มันจะมีแสงวูบวาบวูบวาบนะคะ เหมือนแมงกะพรุนบกกระสืออ่ะ อันนั้นก็คือเขากำลังเตรียมบอลลูนขึ้นกันอยู่นะคะ โอ้เยอะมาก เยอะแบบ น่าจะมีห้าสิบลูกอัพๆนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วก็ฟ้าเพิ่งสางนะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย กำลังแบบเริ่มสว่างนะคะ นี่ นี่คือน้องสาวเจน <laughs> ต้องตื่นมาเรียนออนไลน์ตอนหกโมงของตุรกี <laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็แบบถือว่าเป็นสถานที่พิเศษนะ เรียนออนไลน์ไปนะคะ แล้วก็ ดูบอลลูนไป โหย บ้าบอสวยเป็นบ้าเลย อะไรอ่ะ เราตกว่ะ ทริปนี้นะคะเราไม่ได้ขึ้นบอลลูนกันนะ เนื่องจากเจขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็น้องอีกคนนึงตัวเล็กไม่ยอมขึ้นนะคะ ไม่อยากขึ้น แล้วก็น้องอีกคนนึงบอกมันกรี๊ดไม่ได้พี่ <laughs> น้องบอกมันสูงแต่มันกรี๊ดไม่ได้ก็เลย ก็เลยมันมีมติกันว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นบอลลูนนะคะ ก็เอามาเอาฉากพื้นราบแล้วกันนะ ฉากข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเอาก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ใครยังไม่เคยขึ้นบอลลูนนะ มาถึงที่นี่ก็รู้สึกว่าจะ ต่อคนนี่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยูโรนะคะ แล้วแต่ เอ่อ แล้วก็สามารถให้ทางโรงแรมนะคะ จอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นที่จอง จองตั๋วให้นะในการขึ้นบอลลูนนะคะ ก็ปกติก็จะออกตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าประมาณเนี้ยเนาะ ออกไปตั้งแต่เช้านะคะ เขาจะ เขาก็จะมีรถมารับถึงโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปจุดที่ขึ้นบอลลูนนะ แล้วก็ขึ้น น่าจะประมาณลอยเนี่ย น่าจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้นะคะ แล้วก็ตอนอยู่ขึ้นบอลลูน ตอนอยู่บนบอลลูนนะคะ ก็สวยมากนะ แล้วก็บอลลูนนะ ถ้าใครกลัวความสูง ใครกลัวความแบบเสียวอะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ข้างบนเนี่ย นิ่งมาก นิ่งกว่าขึ้นแบบ นิ่งกว่าขึ้นเครื่องบินอีกอะ แล้วก็ เอ่อ คนที่เขาจะขึ้นบอลลูนเนี่ย เขาต้องเช็คสภาพอากาศทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ย เอ่อ สมมติว่าตอนกลางคืนพยากรณ์ว่าลมจะแรง เขาก็ไม่ขึ้นนะคะ ก็จะ cancel ทุกคนเลยนะคะ ไม่มีบอลลูนไหนขึ้นได้นะ ฟ้าก็จะโล่งไปเลย แต่วันนี้ก็คือโชคดี เรารู้สึกว่ามันมีลมนะ แต่ข้างบนอาจจะแบบไม่ได้มีลมแรงขนาดนั้นเนาะ บอลลูนเขาก็เลยขึ้นได้นะคะ โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่พระอาทิตย์แล้วก็ตรงนี้นะคะ บอลลูนเต็มไปหมดเลย อุ้ยบ้าบอ
เฮ้ยเขาพักอยู่เปิดเพลงอยู่เนี่ย
บ่ายโมงแล้วนะคะ บ่ายสองแล้วเราก็หิวแล้วก็ <laughs> ออกมาหาอะไรกิน แล้วก็มาเจอรีวิวร้านนี้ดีมากแล้วทุกคน ร้านนี้น่ารักมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูบรรยากาศ นี่ร้านเข้ามานะคะ จะเป็นโทนสีน้ำเงินขาวๆ แล้วก็เป็นแนวแบบ homey homey นะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนกับทำกันเองในครัว ไม่ได้มีพ่อครัวอะไรแบบทำกันอยู่ในบ้าน ว้าว น่ารักอะ ดู detail ของโต๊ะ detail ของหน้าต่าง เลิศมาก นี่คนสวยสองคนนะคะ พาเด็กๆมากินข้าว อืม นี่อาหารจานของเรานะคะ มีลักษณะเป็นความแบบ homey homey ของน้อง แล้วก็ใส่เพลงไป อืม โอ้ยดูดีจังเลยนาย แลกกันไหม มีของมีแก้วมีอะไรขายเต็มไปหมดเลยนะคะ มานี่ไม่ต้องกลัวของที่ระลึกเพียบ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะมา ตรงนี้เรียกว่าอูจิ เอาใหม่ ตรงนี้เรียกว่าอูจิซา ก็ยังไม่ถูก ตรงนี้นะคะเรียกว่าอูจิซา แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นปราสาทอูจิซานะคะ ไม่ไกลจากโรงแรมมามาก เราไปทานข้าวกันมาแล้วก็มาเดินย่อยนะคะ ขึ้นเลย เอ้ย เรามีตั๋ว ต้องใช้ตั๋วไหมนะ
ไม่ขึ้น
ไม่ได้เอาบัตรมาด้วย อ่ะ มีน้องบอกไม่ขึ้นแล้วหนึ่งค่ะ น้องอีกคนนึงว่าไงคะ
ไม่ขึ้นก็ได้
น้องอีกคนนึงก็ไม่ขึ้นค่ะ เขามาทำอะไรที่นี่เหรอคะเนี่ย
มันเดินย่อยอะ
งงมากเลย โอ้โอ้ใหญ่โต แล้วก็แถวนี้คือของขายเยอะมากเลย มาเดินถ้าเกิดใครไม่อยากขึ้นเนาะขาไม่ดีแบบปวดเข่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ บรรยากาศข้างล่างก็สวยไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นซื้อของเนี่ย คุยกับแม่ค้าพ่อค้าของเล่นของกินอะไรก็มี
ชั้น
นี่คืออะไร
บรรยากาศ
Thank you นี่จะเป็น ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ถูก No Thailand <laughs> ไม่ถูก สวัสดีค่ะ
อูด
นี่ร้านน้ำผลไม้นะคะ จะมีส้มตอนนี้ส้มแมนดารินออกเนาะ เราก็จะเอาส้มแมนดารินมาคั้น มีทับทิม มีส้มลูกใหญ่ด้วย พวกนี้ก็จะเป็นแบบชื่ออันล้อนะคะ โอ้ อันนี้น่ารักเชียว cappadocia สัญลักษณ์ของ cappadocia ก็คือเป็นถ้ำๆทั้งหลาย โอ้ตรงนู้นมีน้องอูฐนะคะ ให้ให้บริการนั่งอูฐ นี่ทุกๆมุมก็จะมีร้านอะไรเก๋ๆ เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ลองแบบมาเที่ยวแล้วก็ลองมาเดินให้ทั่วเมืองเนาะ คือร้านอาหารเยอะมาก คาเฟ่ก็เยอะมาก และทุกร้านก็คือสวย สวยทุกร้านอะ อยู่ที่ว่าเราถูกจริตกับการตกแต่งร้านไหนอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ยดูอันนี้เขาทำลูกเกดแน่เลยอะ <laughs> เออนี่เขาน่าจะเอาเอาองุ่นมาตาก เนี่ยโรงแรมสวยมากๆเลยนะ แค่ทางเข้าก็ดูน่ารักแบบ น่ารักแล้วอ่ะ อ่ะ อันนี้วันนี้เรายังไม่เที่ยวอะไรนะคะ เรามาเดินเล่นก่อนเฉยๆ